สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าสู่นะคะ Lady Fashion พี่สายไลฟ์สดนะคะ ขายแต่งานแบรนด์แท้มือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าสำหรับลูกค้าใหม่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่สายด้วยนะคะ คุณจะได้สินค้าราคาโปรส่งฟรีค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะเป็นงานนะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นงานสุขภาพแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พื้นตัวเดียวกับ เอฟ เอฟ เลยค่ะนะคะ น้ำหนักคือเบานะคะ พี ยู แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โค้งงอได้แบบแนบสนิทโดยที่ไม่ทิ้งรอยร้าวไม่ทิ้งรอยหักไม่ทิ้งรอยงอนะคะ นี่คืองานนะคะ แบรนด์แท้จากร้านพี่ทรายค่ะสำหรับวันนี้ค่ะลูกค้าค่ะใครที่อยากได้โปรส่งฟรีนะคะหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่มนะคะ แล้วพิมพ์ให้พี่ทรายเลยค่ะ ส่งฟรีนะคะ คุณจะได้รับโปรส่งฟรีตลอดทั้งคลิปนี้เลยค่ะ ฟัง detail กันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน หนึ่งจุดห้า นะคะ เสริมหน้า หนึ่ง นิ้วค่ะ ใส่กระชับหน้าเท้าเรียวนะคะ เป็นงานหน้าเรียว two-tone นะคะ ตัด two-tone ด้วย metallic เป็นงานผ้าทอวี glitter นะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่หลุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าดูซับหน่อยไหมคะ ซับสปองนุ่มฟูเด้งไม่กัดเท้าแน่นอนนะคะ confirm ให้เลยค่ะนะคะ ขนาดปกติอวบอุ้มหลังเต่าบวกเพิ่มหนึ่งไซส์ให้พี่สายด้วยนะคะ อันนี้สีทองนะ ทอง สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ นิ่มโค้งงอได้นะคะดำ สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ นิ่มโค้งงอได้เช่นกัน โค้งงอได้ทุกสีค่ะ แล้วก็สีตาลนะคะ ตาล สามสิบหกถึงสี่สิบ นะคะ ที่ราคาใส่แล้ว สายตรงนี้จะเรียบเสมอหน้าเท้าไม่ย่นไม่เพเยอนะคะ ตาล สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ แล้วก็สีเทานะคะ เทา สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ สวย น้ำหนักเบาใส่แล้วฟินนะคะสำหรับงานตัวนี้รับน้ำหนักได้ สองร้อยโล ไม่ยวบไม่ยุบค่ะ เกาะถนนอย่างดีค่ะ สีแดง แดงไม่ได้แดงจี๊ดจ๊าดนะคะ แดงสวยค่ะ แดง สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ อย่าลืม อวบอุ้มหลังเต่าบวกเพิ่มหนึ่งไซส์นะคะ เท้า สามสิบห้า เอฟ สามสิบหก ได้เลยค่ะ หากสนใจนะคะ แคปรูปติดหน้าพี่ทรายไว้ ส่งให้น้องแอดมินได้เลยค่ะ แจ้งสีแจ้งไซส์ด้วยเลยนะคะ ขออนุญาตสวม ขออนุญาตยกเท้านะจ๊ะ พี่ทรายเท้า สามสิบแปด ขออนุญาตใส่ สามสิบแปด ให้ดูตรงไซส์นะคะ ลูกค้าค่ะ พื้นเป็น comfortable นะคะ มงกุฎแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่พี่ทรายเท้า สามสิบแปด นะคะ ใส่ดำ สามสิบแปด ตรงไซส์ ใส่แล้วข้อเท้าเล็กเรียว สายเรียบนะคะ ไม่ย่นไม่เพเยอเนาะนะคะ เรียวไปยันปลายก้อยปลายโป้งเลยค่ะ ดำ สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ สีตาลค่ะ match ง่ายกับทุกสีผิวนะคะ แล้วก็ใส่ทุกโอกาส ลำลองได้นะคะ ออกงานได้นะคะ ลูกค้า ตาล สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะนะ ใส่แล้วสายเรียบนะคะ ลูกค้าค่ะ ทอง สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ สีเทาค่ะ สามสิบหกถึงสี่สิบ นะคะ เห็นไหมคะ ขอบ metallic นะคะ สวยไปยันด้านหลังนะคะ ลูกค้าค่ะ หนึ่งจุดห้า เสริมหน้า หนึ่ง นิ้วนะ ใส่แล้วเท้าเอียง slope สิบ องศานะคะ ลูกค้าค่ะกำลังสบายเนาะ ไม่นะคะ สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไปนะคะ ไม่ปวดข้อไม่ปวดเข่าแน่นอนค่ะ เท้า สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ แดงค่ะลูกค้าขาสวยฉ่ำนะคะ แล้วก็ใส่ได้กับทุกสีผิวเลยค่ะ แดง สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ ปลายเท้าสวยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากสั่งซื้อสินค้ารุ่นนี้นะคะ แคปรูปนะคะ แจ้งสีแจ้งไซส์นะคะ ทักไปยัง อินบ็อกซ์เพจได้เลยค่ะนะคะ แล้วรอน้องแอดมินตอบกลับนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่สายด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
กดรับการแจ้งเตือนตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนด้วยจ้า